เอ๊ะ ว้าว
ด้านล่างเนี่ยไม่มีสาวสวยๆให้จีบมันได้หมดหรอกนะเพราะว่านะ
พวกนายอาจจะตกใจว่า
ฮะ
นายอาจจะตกใจว่าทำไมเมืองล่างถึงปลูกต้นไม้ขึ้น จริงๆแล้วมันเป็นต้นไม้ที่กินศพเข้าไปแล้วมันเลยโตน่ะ นี่คือคนที่ป่วยก็คือมันคือสุสานย่อมๆเลยที่เนี่ย
เนี่ยคนไม่ค่อยมีในเมืองตายหมดแล้วนี่
อะไรอย่างแรกเลยเราต้องเคาะกระดิ่งก่อนเพื่อเป็นสิริมงคล
เฮียบอย
โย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 
เฮ้ย
เอาไปเล่นที่บ้านได้ไหมคะ
เคาะแล้วคนไต้หวันออกไปเว้ยพวกไม่รับคนไต้หวันเว้ย
ฮะ
โอเค
เอ๊ะ
โอเคทุกคนนั่งเตรียมตัวสวดมนต์นั่งขัดสมาธิกันทุกคนเลย
เอ๊ะ
ทุกคนครับนั่งตามสีพรมได้เลยนะจ๊ะ
เออฉันว่าตอนนั้นมันแปลก
เราต้องนั่งด้วยเหรอ
ใช่
ใช่แล้วพอเราต้องนั่งอ่ะ
นั่งยังไงเราต้องนั่งที่ไหน
โอเค
ไหนอะ ไหนเน้นคัตสึโอะ
ก็
เป็นอะไรเนี่ย
โอเคพระทัดจะรับเด็กใหม่จริงอยู่ร้านยังไง
ขาวเป็นอะไรวะ
พระทัด พระทัด
พาเขาออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพระทัดลอยยังไงวะ
เอ๊ะโชว์ปฏิภาณเหรอคะ
โชว์พินิหารแล้ว
โชว์พินิหาร
จริง
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
เบื้องล่างนี่ พิศวงจัง
ว่าไงเหรอครับพระทัด
โยมรู้ไหม ไม่มีอะไร
อ้าว
อ้าว
อ๋อไม่มี
เอ๊ะเดี๋ยว
อย่าเพิ่ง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 
พอที พอดีนิสัยเก่าออก
อ๋อ ไหนโยมเล่าซิว่าโลกเบื้องบนมันเป็นยังไงฮะ เท่ามาจากโลกเบื้องบนงั้นเหรอ ที่นี่คือโลกเบื้องล่าง โลกที่เต็มไปด้วย สถุน ตะวะ โดยเฉพาะคนหัวแดง
โอ้ยหลวงพี่ตายกูไม่หลวงพี่ หลวงพี่หลวงพี่
เปล่า
เรากลับไปโลกเมืองบนละ
ยัง แต่ไม่ใช่ว่ามันจะสถุนสวะแล้วไม่มีข้อดีข้ออะไรเลย มันมีข้อดีอยู่ทุกคนที่นี่เขารักกันดีใช่ไหม
โอ้โห
แต่ไม่รักเปนะไอพวกเปอะ
ตัวหน้าอ้วนเนี่ยกี่แผลเนี่ย
งั้นเดี๋ยวอาตมาจะท่องบทสวดไล่พรให้พรให้ทุกคนนะ
ไล่พรเหรอคะ
เอ๊ะ
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้ว
ไม่รู้แต่พร้อมก็ได้
หาบทสวดก่อน
ฉันว่า
ครับเฮ้ยนี่มันพระปลอมด้วยว่ะ
ไม่เตรียมสคริปต์มาเหรอ
พระปลอมเหรอ
เชื่อจะพระปลอม
เหี้ยพระปลอม
ไปพระ
น่าจะเถื่อน
อาตมามาจากวัดเซาหลินไงอาตมาเน้นต่อสู้ไปอย่างเดียว
ถึงว่าชอบสู้จัง
อย่างนี้นี่เอง
เต้าหลิน ไม่เห็นรู้จัก อันนี้คือเปิดหนังสือหาอยู่หรืออะไร
คือ อาตมาหาไม่เคยเจอนะเจอแต่บทสวดนี้ท่องตามอาตมาแล้วกันนะ
โอเค
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็น
ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
ท่องไงต่อนะ
เกิดแก่
จบแล้วเหรอคะ
พระปลอมนี่
ไอ้จ่ามาสึกผ้าเหลือง
อะเวลาโหตู
เวลาโห
เวลาโหตู
จงเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนิคาโหนตู
อนิคาโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กาย
ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
อัตตานัง
ปริหารันตู
ปริหารันตู
จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
สาธุ
สาธุ
โอเคนะก็วิญญาณที่อยู่หน้าประตูตรงนั้นก็ทำการไปเกิดใหม่แล้วนะก็ขอให้ทุกคนนั้น
อะไร
เอ้ยเอ้ยฉันรู้สึกร้อนร้อนอ้อยอ้อย
ถือว่าบทเวรบทกรรมแล้ว
เฮ้ย
เขาได้ทำการไปแล้วทุกคนเราก็จะทำการสงบสุขแล้ว
อะไรวะเนี่ย
สงบสุขแล้ว
เอ้ยผมจะบอกทุกคนว่า
หายไปสักทีใช่ไหม
กูไม่เข้าใจอะไรเลย เฮ้ยเขาไปไหนอะ
พระปลอมมาเนี่ย
จะไปไหนน่ะ
เราก็ไม่รู้ เราลงมาด้านล่างนี่เราก็เหมือนเป็นคนต่างถิ่น ถ้าบอกว่าเราไม่มีที่อยู่ก็
ข้ากลับมาแล้วเว้ย
เอางี้เดี๋ยว
เราต้องเอาข้าไปลงเว้ย
ไอ้ผีโรคจิตกลับมา
เพื่อ
กลับมา
เราต้องเอาข้าไปลง
กลับไปทำไมกลับมา
เราเอาข้าไปลงไง
ฉันว่าทุกคนแนะนำตัวให้เจงอยู่หลานอันนี้ดีกว่าแบบว่าแนะนำตัวน่ะ
หลวงพี่ไล่มันอีกไล่อีกไล่อีกหลวงพี่
แนะนำตัวให้เราจำ
เฮ้ยเนี่ยฉันขอเปิดคนแรกเลยเนี่ย
วิญญาณร้ายอยู่
ใช่วิญญาณ
พี่อยู่ไล่กูพี่อยู่ไล่กู
อาหวังหวังปีเจ้า
โอเค
อย่างนี้รู้จักนะ
ฉันชื่อว่าซุนย่งเทียน
ย่งเทียน
ไล่ยังไงดีจะบอกนี่ต่อเลยอ่ะ
ฉันชื่อเสี่ยวแซ่เล้ง
เสี่ยว
อย่าเรียกชื่อแรกของเขา มันเป็นคำศัพท์
เล้ง
โอเคเรียกเล้งก็ได้
เล้งก็ได้
ต่อไปเธอเลย
โม่น่ะ
โม่
โม่
ต่อไป
หลีอินน่ะอินที่รู้จักนะ
หลีอิน
อิน
ต่อไป
ฉันซาวี่น่ะเรียกซาก็ได้นะ
ส่วนคนนี้เราว่าเรารู้ชื่อ ทุกคนเรียกกันเต็มเลย
ไอ้ล้น
เต้าชื่อพระปลอมใช่ไหม
โอ้
โอ้ย
ศักดิ์สิทธิ์โอ้ my god
ศักดิ์สิทธิ์
นั่นถือ
อยู่ในวัดร้อน
มันจะศักดิ์สิทธิ์กันไปแล้ว
ใช่ค่ะทำตัวให้ชินไว้เลย
ไฟมันร้อนอ่ะอาตมา
โอเมนมันมีปัญหามาเลยทุกคน
โอเค
อยู่ดีมันแบบมันจะ stop มันก็ stop นะเว้ย
ต่อไปนี่มีคนนึงนี่ยังไม่แนะนำตัวเลยคนนี้
เอ้าเหรอ
แต่แล้ว
ไหนคนไหนอ่ะโอเคฉันชื่อหลงซิงหานอ่ะ
หลง
ฉันชื่อ
หลงชิงหาน
หลงซื่อ
หาน
เรียกฉันว่าหลงก็ได้
เราก็จำชื่อคนไม่ค่อยเก่งเราชอบเรียกตามลักษณะเด่นมากกว่า
เช่น
ไอ้ดำ
ลองเรียกเฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
นายเรียกหลายคนด้วยแบบว่าเรียกแต่ละคนว่าไง
จากฉันก่อนก็ได้
ขาว เขียวแดง น้ำตาล เหลือง
ไอ้นี่มันเหยียดสีผิว ไอ้นี่มันเหยียดสีผิว
เอ๊ะโอ๊ย
มันเหยียดน่ะดูดิไปกลับไปเลยกลับไปเลย
ไม่ตอนหมายถึงว่าการแบ่ง
กลับไปเลย
นายมาเป็นวิญญาณร้ายไงส่วนเจ้าหมอนี่ชื่อว่าอาตีหิต
ใช่ฉันชื่ออาตีเหลี่ยมฉันชื่อ
อาตีเหลี่ยม
อ๋อไม่ใช่อาตีหิตเหรอ
คนไม่ปกติก็ได้น่ะ
ฉันชื่อตีเหลี่ยมอะไรนะ
เรียกฉันว่าโรคจิตอ่ะ
ฉันชื่อตีเหลี่ยมหล่อสุดในนี้เท่สุดด้วยเก่งสุดด้วย
เป็นเกย์ด้วยเนี่ย
เรา เห็นผมนายแล้วเรานึกถึงไฟนะ เราเลยขอเรียกนายว่าไฟแล้วกันนะ
ไฟ
โอ้โหได้เลยเท่เลย
ทำไม
ชื่อ
เท่จัง
ดีกว่าวะ
ชื่อไฟ
เป็นดำแล้ว
หรืออยากจะได้ชื่อแบบตะกอนของเราล่ะ
ไอ้ดำก็เท่นะ
โอ้โห
ก็โอ้
หม้อนะหม้อนะเอออย่าคิดมากหม้ออาจารย์เอาหม้อไว้หน้า นี้นะเออ
โอเค
โอ้ยฉันว่าแปลกๆนะเนี่ย
ฉันว่าเราพาเด็กใหม่ไปทัวร์เมืองดีกว่าว่าตรงไหนเป็นตรงไหน เราจะได้รู้นะ
ก็ถือว่าหาบ้านให้เด็กใหม่ด้วยไง
เริ่มจากที่นี่เลยที่นี่ก็วัดโอเคไปต่อ
โอ้ง่ายจัง
เร็วมาก
ที่นี่ไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้กำแพง
อันนี้เป็นตัวมัสคอตจากนิยายในตำนานอ่ะที่ชื่อว่านิยาย อะไรนะ
บัตรฮาเวนอ่ะ
นิยายบัตรฮาเวนอ่ะมันเป็นสิ่งที่พระทัตเขานับถือน่ะ เขาชื่อว่าอะไรอ่ะคนในโลกเขาชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อทัดเชื่อมจิต
น้องทัดเชื่อมจิต
เหมือนกันเลยเป็นไงล่ะ
เข้าใจละ โอเคพวกเราไปกันต่อ
ภาษาของเมืองล่างเหรอเราก็ไม่เข้าใจซะด้วย
นายระวังโดนซูลิงนะ
เดี๋ยวซิลิงแตก
เป็นบ้านของคุณลุงที่เขาตายกันแล้ว
วันนี้คนตายไปเยอะแล้ว
บางทีเราก็คิดนะว่าไอ้เจ้า กำแพงล่องหนนี้มันอะไร
มันเป็นเทคโนโลยีของเมืองล่างน่ะ
ใช่แล้วพวกเมืองบนไม่มีหรอกใช่ไหม
แล้วก็พวกเรามีวัฒนธรรมน่ะก็คือแชร์บ้านกันต่อน่ะก็คือถ้าเกิด คนหมายถึงว่าถ้าเกิดคนเก่าตายก็
บ้านที่นายอยู่ก็
ใครก็จะอยู่
บ้านคนตายไง
เอ้าเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ฉันโดนหลอกให้
เฮ้ยเจ้าหมอนั่นลอยได้ไงอ่ะ
เอ้ย
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกที่นี่ไม่มีผีอะไรเพราะว่า
เทคโนโลยีที่พวกเจ้าเรียกอะไรอะกำแพง
ลงมาดีกว่า
อันตรายนะลงมาเร็ว
ได้เลย
โอเคไป
ไม่มีปัญหา
ที่นี่ไม่มีผีหรอกเพราะว่ามีอาตมาอยู่ไงล่ะ
โอ้มือตัวแรกเลยหน้าเหมือนผีเลย
ก็คือนายสามารถในระหว่างเดินก็ถ้าเกิดนายสังเกตได้ว่ามันดูรกร้างหน่อยนายก็สามารถไปอยู่ต่อได้เลยนะ
บ้านไหนด้วยไม่มีคนอ่ะไปอยู่ได้เลย
บ้านคือบ้านหลังนึงน่าจะมีเจ้าของไม่ต่ำกว่า10 คน
เราไม่ชินการอยู่บ้านนะ เราไม่เคยมีบ้านซะด้วย
โอ้โหนี่ก็เป็นบ้านครั้งแรกเลย
เรา
นี่ตรงเดี๋ยวฉันแนะนำตรงนี้เลยตรงนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวของฉันเอง ใช่แล้ว
หิวพอดีเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ร้านนี้ฉันเคยกินแล้วขี้แตกนะ
ไม่น่าใช่
ท้องไส้ไม่ดีหรือเปล่า
ร้านไม่ใส่สารกันบูดอ่ะ
ฉันขี้แตกอ่ะ
คือ เอ้ยเอาก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวไม่มีอ่ะหมด
ใช่แล้วมันหมดนะก็คือฉันจะบอกว่าร้านนี้ของฉันมันหมดตอนนี้เดี๋ยวเติมของพวกนี้แล้วกันนะ
อะไรอ่ะหรือต้องการอะไร ไอ้หนุ่ม
ต้องการสาว
ต้องการสาวนะ
ไม่เอา
อีกแล้วสินะ
โดนอีกแล้ว
เจ้าใจฉันทำไมฉันไม่ได้ทำอะไร
ยังอ่ะเขาต้องการเนี่ยแม้แต่ตามที่เขาบอก
ฉันไม่รู้เรื่อง
ฉันไม่ผิดนะ
ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่อง
ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นร้านที่ชื่อว่า
ไม่มีแล้วนะ
ฟิตนิว
ไม่มี
อันนี้ชื่อว่าจิมโบ
ใช่ค่ะ รื้อออกมาแล้วนะ
โดน
เอาเลือแล้วเหรอ
เลยแล้วเลยแล้วดูด้านในดิ
เอ้าทำไมเป็นเงี้ย
โดนเรือมีคนมาเรือร้านฉันอ่ะ
ทำไม
ไม่ใช้งานเลย
ฉันมีหนึ่งอันอ่ะฉันมีหนึ่งอันอ่ะ
มีคอลเลกชันด้วยนะคะ
เนี่ยคอลเลกชันอ่ะของย่อของร้านมันเปย์อ่ะ
ทำไมฉันกลับมาแล้วมันถึงเป็นอย่างนี้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันโดน
เรายังไม่ทันวิ่งเลย
คนทั้งเมืองก็อยู่ก็เกลียดฉันได้ฉันไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะเสร็จแล้วเขาก็มาขึ้นร้านฉันหมดเลยอ่ะ
อ๋อพอดีพวกฉันไม่ยอมรับคนไต้หวันนะ
ไม่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือเขาอ่ะ
มาทำอะไรโอ้โหทำอะไรบ้านอ้วนเนี่ย
คือเขาไปเข้าบ้านสาวแล้วพังหน้าต่างน่ะ
ฉันไม่เคยทำอย่างนั้นนะฉันไม่เคยทำ
ก็อ้วนจัดการให้
ไอ้ อย่านะอย่านะ ไอ้ โอ้ยไอ้พวกใช้กระบองโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยพาช่วยด้วยพาโอ้ยพี่
หยุดตีกันครับหยุดตีกันครับอย่าตีกันอย่าทำอะไรเขาเลย
โอเคอย่าตีกันโอเค
เขาจะเป็นคน
เราดีกันนะเราดีกันนะ
เปโดโอ้โห
เอ้ยเปโดไม่ใช่ค่ะเปโดคือ
โอเคเราดีกันโอเคเมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นโอเคเราจะทัวร์ต่อดีกว่ามีใครอยากจะพาแบบว่าไปทัวร์บ้านตัวเองหน่อยไหมอ่ะ
บ้านฉันเลยบ้านฉันเลยน่ะบ้านอาหวังเลย
ไม่แต่เด็กใหม่หายไปแล้ว
เด็กใหม่หายไปไหน
เด็กใหม่หนีไปแล้ว
เด็กใหม่หายไปไหน เป็นไปได้ว่าพัทัดหน้าจอไปเก็บพัทัดเด็กเอาเด็กใหม่ขึ้นมาแล้วทำไมโอ้โหเครื่องมันลื้อมาเลยแล้วเตรียม renovate มาเลย
ฉันบอกแล้วฉันไม่ยอมรับคนไต้หวันนะ อ่ะเด็กๆใหม่หายไปไหนฮะ
เด็กใหม่ไปไหนอ่ะ
แต่อันนี้มันวางเอ้ามาไหม
โอ้โห
นี่เรียบร้อย
ไม่นะจิมโบ
เด็กใหม่อยู่ไหนอ่ะ
ขอบคุณนะ
เด็กใหม่ส้น
ไม่ลกนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยเป็นบุญอย่างยิ่ง เฮ้ยไอ้กิว
เด็กใหม่หายไปแล้ว
โอ้โหเสียง
เธอใครน่ะไม่เห็นนะ
สวัสดีครับ
เสียงเหมือนควายออกลูกเลยอ่ะ
อ๋อ
ว่าแต่เด็กใหม่อยู่ไหนเนี่ย